สวัสดีครับมาพบกับเซลล์อาร์ตอีกแล้วนะครับรถลำหลังเจ้าเทาแลมโบ ออกหาเงิน สุดไหมลำนี้สุดจริงๆดูทรงซะก่อน เราไปเจาะกันดีกว่า ดูไกลๆอย่างนี้ไม่เห็นไปเจาะกัน มา ดูล้อกันเลยครับ นี่ ล้อแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะเป็นล้อเขากวางนะครับอันนี้เป็นลายเขากวางถ้าสังเกตดู จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเขากวางนะครับเบอร์ยางเบอร์อะไร245 45แต่สังเกตไหมฮะ มี5รูนะ1 2 3 4 5 5รูเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอะแดปเตอร์แปลงรูนะครับ6ออก5เพราะอีซูเนี่ยรู ของ ล้อเนี่ยจะเป็น6รูแต่นี้ใช้5รูนะครับต้องมีอะแดปเตอร์ตัวกลางนี้ แปลงรูนะครับ ดูล้อหลังกัน ล้อหลัง ยางเบอร์อะไรอ่ะ แม็กเนี่ยลายเดียวกันอยู่แล้วแน่นอน นี่275 40สรุปแล้วนะครับล้อรถลำนี้ยางหน้าเนี่ย245 45ยางหลัง275 40 สเต็ปโหลดเป็นแบบไหนเป็นไงฮะดูกันดูกันดูกัน เห็นไหมเอ่ยรถเสมอเลย เห็นไหมฮะ แต่อย่างที่บอกนะว่า5รูเนี่ยใส่อะแดปเตอร์เนี่ยมันจะยื่นนะล้อเนี่ยผมให้ดูก่อนล้อยื่นแบบไหน สายถ่างไม่ควรพลาดนะครับ5รูแบบนี้สายถ่างไม่ควรพลาด <laughs> ลำนี้ตู้ซิ่งล้อซิ่ง ฟิล์มยังซิ่งดูฮะ ฟิล์มเขียวใสนะครับไฮคู ไฮคูบอกไม่ถูกเลือกไม่ได้บอกเซลล์นะไฮคู R10 R50 มีอยู่2เบอร์นะครับความเข้มแตกต่างกันนะ ดูตู้ซิ่งด้วยนะตู้ซิ่งหัวตัดนะครับหัวตัดนี่ฮะหัวตัดนะครับ คลิปนี้ฝากไว้นะครับก็กดติดตามนะเพจผมเอาไว้นะครับจะมีคลิปมีรถสวยๆรถซิ่งๆเป็นแนวทางการแต่งให้กับคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อ 0819206179 เซลล์อาร์ตยินดีให้บริการคลิปนี้สวัสดีครับ